พรรคไทยภักดีนะจ๊ะที่ไม่มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเลยแม้แต่คนเดียวแต่ไม่เป็นไรเขายังเคลื่อนไหวอยู่เป็นคู่ปรับตลอดกาลนะเออนางแค้นคุณทักษิณนะพ่อใหญ่ล่าสุดเขาออกแถลงการมาแล้วเขาบอกว่า กรณีการพักโทษนักโทษเด็ดขาดชาย ทักษิณชินวัตรในช่วงเช้าของวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดที่ผ่านมาจากรูปภาพที่ปรากฏผ่านสื่อมวลชนทั้งหลายจะเห็นได้อย่าง เป็นที่ประจักษ์ชัดเจนว่านายทักษิณไม่ได้ป่วยจริง การมาพักรักษาตัวที่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจเป็นเพียงกลอุบายเพื่อโกงการติดคุกเท่านั้นเป็นการสร้างภาพเพื่อหลอกลวงประชาชนทั้งประเทศเป็นการฉ้อโกงซ้ำซ้อนซ้ำซากเพราะต้องไม่ลืมว่านายทักษิณเป็นนักโทษในคดีโกงชาติปล้นแผ่นดินหลายคดีแรงนะ กระบวนการที่ดำเนินการนับแต่วันที่นายทักษิณเดินทางกลับมารับโทษในประเทศวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หกหก เป็นต้นมาไม่ว่าจะเป็นกรมราชทัณฑ์โรงพยาบาลตำรวจกระทรวงยุติธรรมและรัฐบาลเป็นกระบวนการที่แสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์เป็นการร่วมมือกันระหว่างฝ่ายการเมืองและฝ่ายราชการเพื่อช่วยเหลือนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรให้ไม่ต้องติดคุกจริงๆเป็นพฤติกรรมที่ร่วมกันฉ้อฉลทุจริตคอร์รัปชันที่จะต้องได้รับการตรวจสอบดำเนินคดีต่อไปซึ่งในประเด็นนี้ขอเรียกร้องไปยังองค์กรอิสระที่เกี่ยวข้องทั้งหมดได้ทำหน้าที่ตรวจสอบดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดโดยความมุ่งมั่นเข้มแข็งจริงจัง พรรคไทยภักดีขอแสดงจุดยืนต่อกรณีการพักโทษนายทักษิณชินวัตรคือขบวนการที่ไม่ยุติธรรม เป็นการบิดเบือนอำนาจศาลด้วยอำนาจราชทัณฑ์เป็นการทำลายหลักความเสมอภาคเท่าเทียมกันของประชาชนเป็นการทำลายหลักนิติรัฐ นิติธรรมอย่างร้ายแรงซึ่งพรรคไทยภักดียืนยันที่จะเคลื่อนไหวต่อสู้ในทุกๆมิติ กับขบวนการดังกล่าวด้วยความมุ่งมั่นเข้มแข็งจริงจังอย่างถึงที่สุดเพื่อดำรงรักษาไว้ซึ่งหลักนิติรัฐนิติธรรมของประเทศ